บางกอกรีวิววันนี้ครับพาคุณผู้ชมมาอยู่กันในโซนพุทธมณฑลสาย 4 เพชรเกษมค่อนข้างที่จะใกล้กับจังหวัดสมุทรสาครนะฮะซึ่งบ้านที่เราพามาชมกันในวันนี้เป็นบ้านจากแบรนด์ Land and House ด้วยแล้วส่วนบ้านหลังนี้เนี่ยจะอยู่ในทำเลที่เป็นแปลงมุมของในโครงการครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นอะไรที่ลูกค้าเวลาจะซื้อบ้านเนี่ยต้องตามหาถามหากันเป็นอันดับแรกๆอยู่แล้วเวลาอยากจะมีบ้านเนาะหลังนี้รีโนเวทใหม่จาก Bangkok Asset มาแล้ววันนี้เราอยู่กันที่โครงการพฤกษ์ลดาพุทธสาครเป็นบ้านหลังมุมรายละเอียดต่างๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปชมครับ คลิปนี้ผมจะให้คุณผู้ชมสามารถเป็นเจ้าของบ้านจาก Land and House ได้ในเรทราคาที่ไม่เกิน 4 ล้านนะฮะซึ่งก็เป็นบ้านหลังมุมด้วยบอกเลยว่าหายากมากๆอันนี้คือบ้านที่เรา present ตั้งใจนำเสนอคุณผู้ชมมากๆครับโดยฟังก์ชันจะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำบนเนื้อที่ 54.5 ตารางวาพื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ที่ 103 ตารางเมตรเลยฮะ ดีไซน์พวกนี้นะฮะคือเราจะเห็นว่ามี texture เนี่ยนอกเหนือจากปูนก็จะมีเรื่องของกระจกแล้วก็มีกิมมิคที่ดูเป็นไม้ด้วย feeling มันเลยดูเหมือนบ้านพักตากอากาศสไตล์แบบก็ร่วมสมัย contemporary ครับ feeling บรรยากาศทั่วไปเนี่ยคือดูน่าพักผ่อนมากๆสำหรับโครงการจาก Land and House บ้านหลังนี้ครับก็สามารถจอดรถได้ 2 คันคือจะมีฝั่งที่สามารถจอดในร่มได้หรือว่าจอดอีกฝั่งหนึ่งด้านข้างก็จะดูเป็น outdoor หน่อยครับส่วนพื้นที่จอดรถครับเราใช้เป็นคอนกรีต stamp texture เนี่ยคือจะมีความเหมือนหินธรรมชาติมากๆเราก็เท slope ลงมาให้จนถึงหน้าบ้านเลยคุณผู้ชม ซึ่งอันจริงส่วนมากเนี่ยพื้นคอนกรีตสแตมป์เรามักจะเห็นกับบ้านที่ luxury ราคาเนี่ยก็ 10 ล้าน up นะฮะแต่พอเราเอามาปรับใช้กับบ้านที่เป็น sizing ประมาณ 50 กว่าตารางวาแบบนี้เนี่ยมันก็ดูสวยงามดูหรูไปอีกแบบครับอีกอย่างคือหน้าบ้านเนี่ยมีพื้นที่ที่เป็นมุมสวนด้วยแล้วก็ส่วนด้านข้างครับจะมีจุดที่ตั้งปั๊มน้ำแทงน้ำส่วนนี้เราให้เป็นแทงน้ำขนาด700 ลิตรนะฮะพร้อมปั๊มน้ำติดตั้งมาให้ด้วยผมต้องบอกก่อนเลยว่าปั๊มน้ำขนาด700 ลิตรอะสำหรับบ้านไซส์นี้เนี่ยคือใช้งานได้เกินแน่นอนครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยฮะเพียงพอแน่ๆจริงๆ500 ลิตรผมว่าก็ยังอยู่นะแต่นี้เราให้มาถึง700ครับ รายละเอียดต่างๆภายในเดี๋ยวผมพาไปชมต่อครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวบ้านกันครับเราจะเห็นว่าชั้นแรกเนี่ยเราปูเป็นพื้นลามิเนตให้ตั้งแต่ชั้นนี้เลยนะถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยอาจจะเป็นพื้นคอนกรีตเนาะแต่หลังนี้ครับเนื่องจากตัวบ้านมันเป็นสไตล์แบบบ้านพักตากอากาศ contemporary การที่เราใช้ลามิเนตตั้งแต่ชั้นล่างเนี่ยเท่ากับว่ามันจะเสริมบรรยากาศในการพักผ่อนมาด้วยอีกอย่างหนึ่งคือส่วนที่เราอยู่ตรงนี้ครับจะเป็น living ฝั่ง living เนี่ยจะเป็นฝั่งที่เป็นหลังมุมของบ้านพอดีครับทำให้เราสามารถเปิดหน้าต่างเปิดประตูกระจกซึ่งโอ้โหให้มาหลายบ้านมากครับเปิดรับแสงรับลมได้เต็มที่เวลาอยู่ในบ้านเนี่ยนั่งเล่นก็จะได้ feel แบบถ้าเราจัดสวนข้างบ้านนะก็จะใกล้ชิดกับมุมสวนได้ take view ได้สำหรับชั้นแรกครับส่วนนี้จะเป็นจุดที่เอาไว้จัดเป็นโซน living ซึ่งส่วนแรกที่พอเราเดินเข้ามาเนี่ยจะเป็นมุม bay window ครับก็เอา โต๊ะเก้าอี้หรือว่าจะเป็นชุดโซฟาโต๊ะกระจกมาตั้งเพิ่มเติมได้ครับแล้วฝั่งที่เป็นผนังเนี่ยก็เอาทีวีมาตั้งจะเป็นไซส์แบบสัก 50 60 70 นิ้วมาตั้งก็ได้เช่นกันครับ ส่วนมุมด้านในครับก็ยังสามารถจัดเป็นโซนทานข้าวได้ครับ จริงอยู่นะครับว่ามุมทานข้าวเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรกั้นระหว่างโซนพักผ่อนหรือ living นะครับแต่ว่าข้อดีก็คือบ้านหลังนี้เรายังสามารถเปิดกระจกที่เป็นส่วนของหลังบ้านหรือว่าส่วนที่เป็นข้างบ้านได้เวลานั่งทานข้าวเนี่ยกลิ่นก็จะระบายออกทางด้านนู้นครับก็จะไม่รบกวนพื้นที่พักผ่อนด้วยอ๋อผมต้องบอกก่อนเลยว่าบ้านหลังนี้หันหน้าทิศใต้นะคุณผู้ชมลมมันจะมาจากทางหน้าบ้านเท่ากับว่ามันจะพัด กลิ่นให้มันเข้าไปทางหลังบ้านเวลาเราเปิดให้อากาศมันโฟลว์ในบ้านนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันครับ ภายในห้องครัวฮะก็มีการจัดเป็นเคาน์เตอร์ครัวมาให้แล้วส่วนนี้เนี่ยเราจะให้เป็นเคาน์เตอร์แบบ L shape ด้วยนะคุณผู้ชมถ้าสังเกตดีไซน์ครัวของบ้านหลังนี้เนี่ยเคาน์เตอร์เราจะใช้เป็นกระเบื้องลายไม้ฮะจำได้ไหมฮะว่าตอนเราเข้า living มาพื้นลามิเนตก็เป็นลายไม้เหมือนกันเห็นไหมคุณผู้ชมดีไซน์มันมีความ connect กันอยู่เวลาเราอยู่แต่ละส่วนของบ้านเนี่ยมันก็จะไม่ได้รู้สึกว่าโดดกันมากทุกอย่างมันยังดูแบบหล่อหลอมเป็นดีไซน์สไตล์เดียวกันให้ feeling เหมือนกันทั้งตัวบ้านนะฮะส่วนการใช้งานห้องครัวครับยังมีส่วนที่เล่นระดับเอาไว้วางเตาแก๊สได้ครับสำหรับเคาน์เตอร์แล้วก็มีจุดติดตั้งปลั๊กไฟไว้ให้แล้วขนาดของห้องครัวเนี่ยก็สามารถอยู่ทำครัวภายในได้2ท่าน3ท่านก็ยังได้ครับ ส่วนเรื่องอากาศถ่ายเทในครัวนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะว่าเปิดได้ทั้งหน้าต่างบานเกล็ดมีให้ถึง2จุดครับแล้วยังสามารถเปิดประตูออกไปได้ด้วยส่วนหลังบ้านก็จะเป็นลานซักล้างตรงนั้นเราทำเป็นพื้นคอนกรีตไว้ให้แล้วนะฮะผมแนะนำว่าถ้าอยากจะตั้งเครื่องซักผ้าคุณอาจจะทำหลังคาเพิ่มแต่เอาจริงๆแล้วในครัวก็ยังสามารถตั้งเครื่องซักผ้าได้เช่นกันครับที่ฝั่งซ้ายมือเนาะ สำหรับห้องน้ำชั้นแรกครับจะอยู่ใกล้ๆกับห้องครัวเลยเราจะสังเกตเห็นว่ามี shower เนี่ยติดตั้งมาให้แล้วนะฮะผมจะบอกเสมอว่าห้องน้ำชั้นแรกที่มี shower เนี่ยคือข้อดีมากๆสำหรับบ้านที่มี2ห้องน้ำ3ห้องน้ำนะฮะเวลามีสมาชิก หลายๆท่านเนี่ยต้องการจะอาบน้ำเนี่ยจะได้แบบไม่ต้องต่อคิวรอแต่ห้องน้ำชั้นบนครับคือว่าก็ยังสามารถมาใช้ห้องน้ำชั้นล่างได้ด้วยส่วนสุขภัณฑ์อื่นๆภายในก็ยังมีครบครับส่วนการดีไซน์เนี่ย ในห้องน้ำก็ยังมีดีไซน์กระเบื้องที่เป็นโทนแบบกระเบื้องลายไม้อยู่นะเห็นไหมฮะว่ามัน connect กันมากสำหรับการตกแต่งบ้านหลังนี้ และทั้งหมดนี้นะฮะคือภาพรวมของบ้านพฤกษ์ลดาพุทธสาครในชั้นแรกเท่านั้นนะคุณผู้ชมความคุ้มค่าแบบนี้เป็นยังไงบ้างคิดเห็นยังไงเดี๋ยวมาคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยครับเดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันต่อครับ ขึ้นมาที่ชั้น2ครับเดี๋ยวผมพามาดู Master Bedroom ก่อนละกัน Master Bedroom ของบ้านหลังนี้เนี่ยจะหันทิศไปทางหน้าบ้านนะครับซึ่งก็เป็นทิศใต้รับลมได้ด้วยข้อดีคือมีโซนระเบียงด้วยครับสามารถแบบเปิดรับลมได้มากกว่าปกติแล้วก็ยังมี space ข้างหน้าเนี่ยไว้ตั้งแบบเก้าอี้ไว้เป็นนั่งเล่นแบบโซนระเบียงชมวิวหลังมุมได้นะฮะส่วนหน้าต่างของใน Master Bedroom เนี่ยจะเป็นฝั่งหลังมุมทั้งหมดเลยก็สามารถเปิดให้อากาศเนี่ยมี Air Flow ที่ดีภายในห้องนอนได้ ส่วนขนาด sizing ของห้องนี้ครับสามารถตั้งเตียง king size ได้ฮะในจุดที่ไว้ตั้งเตียงนอนครับนอกจากนี้นะฮะผมว่ายังมีพื้นที่เนี่ยไว้เหลือๆสำหรับตั้งโต๊ะทำงานโต๊ะคอมนั่งเล่นโซเชียลได้ ส่วนมุมในสุดก็ยังสามารถจัดเป็น walk-in closet ทำเป็นมุมแต่งตัวได้ ซึ่งจะอยู่หน้าห้องน้ำพอดีครับ ภาพรวมห้องนอนห้องนี้คือเป็นห้องนอนที่ใหญ่สุดในบ้านครับ แต่ว่ายังมี space ให้คุณเนี่ยได้ใช้งานอะไรอื่นๆ เป็นไลฟ์สไตล์อื่นๆ สามารถเอามาไว้ในห้องได้ แม้จะเป็นบ้านในไซส์ขนาด 50 กว่าตารางวาก็ตามทีครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำในตัวกันครับ ห้องน้ำในตัวของห้องนี้นะฮะ คือจะสามารถเชื่อมกับโถงทางเดินได้ครับ ก็อีก 2 ห้องนอนสามารถมาใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ ภายในห้องน้ำก็ยังมีการตกแต่งที่ใช้เป็นกระเบื้องลายไม้อยู่ครับ จะเป็นฝั่ง shower นะฮะ ซึ่งก็กั้นไว้ให้เป็นสัดส่วนแล้ว ส่วนสุขภัณฑ์อื่นๆครับ ทั้งอ่างล้างหน้าล้างมือ โถสุขภัณฑ์ก็มีมาให้ครบครับ โดยจะแยกโซนแบบชัดเจนเลยนะสำหรับส่วนเปียกส่วนแห้ง เป็นห้องน้ำที่ใช้งานได้สะดวกครับ แม้ว่าจะใช้งานร่วมกันทั้ง 3 ห้องก็ตามครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนที่ 2 ก่อนละกันครับ ซึ่งจะอยู่ฝั่งหน้าบ้านเหมือนกัน ห้องนอนห้องนี้คือจะได้ลมเนี่ยพอๆกับ Master Bedroom เลย อาจจะต่างกันในเรื่องของขนาดอย่างเดียวครับ แม้จะเป็นห้องนอนที่เล็กลงมานิดนึงฮะแต่ไซส์เขาเนี่ยก็ยังสามารถตั้งเตียง king size ได้นะฮะ ไม่จำเป็นต้องเหลือพื้นที่ไว้เดินอะไรเยอะสำหรับคนที่ชอบห้องนอนใหญ่ๆ แต่ถ้าอยากได้พื้นที่ในห้องนอนเยอะหน่อยเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องลดขนาดเตียงลงมาครับ จะเป็น 5 ฟุตก็ยังโอเคครับ แต่ถ้าอยากได้พื้นที่เยอะกว่านั้นนะผมว่าเอาเป็นเตียง 3 ฟุตก็พอไว้สำหรับนอนคนเดียวครับ ก็ยังเหลือพื้นที่ไว้ตั้งโต๊ะคอมนั่งทำงานในห้องได้เช่นกัน เหลือพื้นที่ไว้ตั้งตู้เสื้อผ้าเพิ่มเติมได้ด้วย ส่วนสุดท้ายครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนห้องที่ 3 เป็นห้องนอนที่อยู่ทิศหลังบ้านครับ ไซส์เนี่ยคือจะเท่ากับห้องนอนที่ 2 เลยครับ เพียงแต่อาจจะต่างกันในเรื่องของการรับแดดรับลมเฉยๆนะฮะสำหรับห้องนี้ครับผมมองว่า ถ้าสมาชิกไม่ได้เยอะ คุณยังสามารถแบ่งเอาตู้เสื้อผ้าจากทั้ง 2 ห้องนอนมารวมกันที่ห้องนี้ก็ยังได้ครับ เอาเป็นห้องแบบไว้แต่งตัวโดยเฉพาะไปเลยนะฮะห้องอื่นเนี่ยจะได้มีพื้นที่ในการนอนหรือว่าไลฟ์สไตล์อื่นได้เต็มที่มากขึ้น แต่ถ้าสมมติสมาชิกเยอะก็ยังจัดไว้เป็นห้องนอนได้เหมือนกัน อย่างที่ผมบอกเหมือนห้องนอนที่ 2 เลย ตั้งเตียง king size ได้ 5 ฟุตได้ 3 ฟุตครึ่งก็ยังได้ครับ เป็นยังไงครับสำหรับบ้านหลังนี้ เดี๋ยวเราไปสรุปกันชั้นล่างครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ แม้จะอยู่ในทำเลที่ไม่คุ้นอย่างโซนถนนพุทธสาครนะฮะซึ่งทำเลที่นี่เนี่ยก็ยังเชื่อมต่อไปยังพุทธมณฑลสาย 4 ได้ด้วย เชื่อมต่อเพชรเกษมก็ง่ายครับใกล้ถนนบรมราชชนนีด้วยซ้ำครับส่วนการเดินทางเนี่ยที่นี่จะใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสถานีหลักสองมากๆเลยนะฮะจะเป็นโซนเดอะมอลล์บางแคละถือว่าการเดินทางที่เนี่ยจะมีความแบบเฉพาะตัวมากๆแม้จะเป็นโซนแบบนี้โครงการจาก Land and House ก็ยังดีไซน์การตกแต่งหรือว่าบรรยากาศโครงการทำไว้แบบได้เต็มที่มากๆ ดูมีความ p r i v a t เหมาะแก่การพักผ่อนครับซึ่งทีมงานพวกเรามาอยู่กันแล้วเนี่ยรู้สึกโครงการเนี่ยมีความสงบนะฮะสำหรับบ้านหลังนี้การตกแต่งก็โอเคด้วย เดี๋ยวผมสรุปฟังก์ชันให้คุณผู้ชมฟังกันอีกทีนะครับนี่เป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นในโครงการพฤกษ์ลดาพุทธสาครนะฮะมี3ห้องนอน2ห้องน้ำบนเนื้อที่ 54.5 ตารางวาพื้นที่ใช้สอยเนี่ย103 ตารางเมตรครับแล้วก็เป็นบ้านหลังมุมด้วยอีกอย่างหนึ่งคือ ผมพามาชมเนี่ยไม่ได้มีแค่หลังเดียวเท่านั้นเรายังมีบ้านอีกหลังหนึ่งด้วยฮะซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยฮะเป็นไงคุณผู้ชมหลังนี้รีโนเวทใหม่เหมือนกันครับซึ่งผ่านการ วิเคราะห์การออกแบบจากทีมงาน Bangkok Asset มาแล้วซึ่ง2หลังนี้เหมือนกันทุกอย่าง อาจจะต่างกันแค่เรื่องของการหันทิศหน้าบ้านเฉยๆหลังที่เราพามาชมแบบภายในบ้านเนี่ยจะหันทิศใต้ครับรับลมแต่ถ้าใครชอบหลังนี้ก็จะเป็นหันทิศเหนือเป็นทิศมงคลนะฮะตามหลักฮวงจุ้ยหรือว่าถ้าครอบครัวไหนชอบ2หลังเลยอยากจะซื้อแบบว่าอยู่ใกล้กันก็สามารถซื้อได้ครับและราคาของทั้ง2หลังนี้ฮะราคาเท่ากันด้วยครับมาในเรทราคาเพียง 3,790,000 บาทครับคุณผู้ชมรออะไรฮะตบมือสิฮะ อย่าลืมนะครับว่าเป็นบ้านจาก Land and House แล้วก็เป็นบ้านหลังมุมรีโนเวทใหม่ด้วยซ้ำครับเรทราคานี้แม้จะอยู่ในโซนนี้แต่ว่าราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเชื่อมต่อการเดินทางได้ค่อนข้างหลากหลายเลยครับสำหรับโครงการนี้พฤกษ์ลดาพุทธสาครสนใจก็ติดต่อ Bangkok Asset มาได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นหันทิศเหนือทิศใต้เชื่อว่าดีเหมือนกันทั้งคู่ครับอยู่ที่ว่าคุณผู้ชมชอบแบบไหนติดต่อเรามาได้ทุกช่องทางครับส่วนช่องทางการติดตามของเรานะฮะหรือว่าติดต่อก็แล้วแต่นะฮะจะมีทั้งเว็บไซต์ Line @ Facebook YouTube IG TikTok ก็ติดต่อมาได้หมดเลยนะฮะหรือว่าติดตาม Bangkok Asset ไว้ครับเราจะมีบ้านหลังใหม่ๆมาเสิร์ฟคุณผู้ชมอยู่ตลอดเรื่อยๆหรือว่าแม้แต่จะเป็นการรีโนเวทบ้านของเราเองก็มีมาให้คุณผู้ชมได้รับชมเหมือนกันหรือแม้แต่การรีวิวลูกค้าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่มีแบบกรณีแบบไหนซื้อบ้านกับเราได้ไหม มาติดตามได้ครับเรามีหลายเคสให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเลยฮะส่วนบางกอกรีวิววันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชม ฝากติดตามบางกอกรีวิวเอาไว้ด้วยครับที่ช่องทาง Bangkok Asset ครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่าใน YouTube ทุกวันอาทิตย์เวลา 1 ทุ่มครึ่งฮะสำหรับวันนี้พวกเราทีมงาน Bangkok Asset ขอตัวลาไปก่อนคราวหน้าจะเป็นบ้านหลังไหนฝากติดตามกันไว้ด้วยครับส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์บอกให้พวกเราฟังหน่อยแล้วกันวันนี้พวกเราทีมงานขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ